หมูทอดจ้ะหมูทอดรับข้าวหมูทอดอร่อยอร่อยไหมจ้าเร่เข้ามาเร่เข้ามาตับทอดกระเทียมหมูทอดแดดเดียวก็มีนะจ๊ะอร่อยทุกอย่างเลยไม่อร่อยยินดีคืนเงินนะจ๊ะเร่เข้ามาจ้า มิวกี้ทำอะไรอยู่ลูกมาช่วยแม่ขายของหน่อยสิดูสิลูกค้าเต็มร้านเลยเนี่ยเรื่องอะไรหนูต้องช่วยแม่จ้างให้หนูก็ไม่ช่วยหรอกหนูอายทำไมล่ะจ๊ะลูกก็แม่ดูอาชีพของแม่สิมันโคตรกระจอกแค่ไหนพ่อแม่ของเพื่อนหนูนะเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการดูอาชีพเขาสิดีๆทั้งนั้นเลยแล้วดูอาชีพของแม่สิอาชีพแม่ค้าขายหมูทอดโคตรกระจอกเลยอะยังไงก็เชิญแม่ขายไปคนเดียวเถอะเฮ้ยลูกนะลูกฉันขายคนเดียวก็ได้แม่เดี๋ยวหนูจะไปเรียนพิเศษแล้วนะเอาตังค์ให้ด้วยอ่ะนี่เป็นเงินที่แม่ได้จากการขายหมูทอดนะจ๊ะลูกรู้แล้วนะย้ำทำไมนักหนาแค่อาชีพแม่ค้าขายหมูทอดทำเป็นคุยเฮ้ยถ้ามีคนมาถามว่าแม่ของฉันทำอาชีพอะไรฉันจะตอบไปว่ายังไงดีนะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะโกหกว่าแม่ของฉันทำธุรกิจเปิดร้านอาหารมี30 สาขาทั่วประเทศไทยดีกว่าอ้าวมิวกี้กลับมาแล้วเหรอจ๊ะลูก มาช่วยแม่ขายหมูทอดหน่อยสิจ๊ะไม่เอาแม่ก็ขายไปคนเดียวสิอย่ามาดึงหนูไปเป็นแม่ค้าด้วยเชอะ อะไรเนี่ยฉันถูกให้ออกจากงานเหรอเนี่ยฉันจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยฉันมีบ้านต้องผ่อนค่างวดรถก็ยังจ่ายไม่หมดเลยมีลูกที่ต้องเลี้ยงดูอีกโอ๊ยทำไงดีล่ะเนี่ยเป็นอะไรจ้ะลูกทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นล่ะหนูตกงานนะสิแม่เครียดจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยงั้นมาขายหมูทอดกับแม่ไหมล่ะลูกหนูเรียนจบตั้งปริญญาโทนะแม่จะให้หนูมาทำงานขายหมูทอดได้ยังไงแม่ดูถูกใบปริญญาของหนูเกินไปหรือเปล่าแม่ไม่บังคับหรอกนะถ้าลูกไม่อยากเป็นแม่ค้าขายหมูทอดแม่ก็ไม่ว่างั้นลูกก็ไปหาสมัครงานที่ลูกถนัดเถอะฉันไปสมัครงานตั้งหลายที่แล้วแต่ไม่มีที่ไหนรับเข้าทำงานเลย ฮ่า ยังไม่ได้งานอีกเหรอลูกก็ใช่นะสิแม่หนูไม่รู้จะทำยังไงดีหนูไปสมัครงานตั้งหลายที่แล้วไม่มีใครรับเข้าทำงานเลยค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นอย่าลืมนะลูกเรามีกิจการขายหมูทอดอยู่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นร้านเล็กๆแต่แม่ก็ตั้งใจสร้างมันขึ้นมาถ้าลูกมาขายข้าวหมูทอดต่อจากแม่ไม่แน่ชีวิตลูกอาจดีกว่านี้ก็ได้แต่มันเป็นอาชีพที่น่ารังเกียจนะแม่หนูไม่อยากเป็นแม่ค้าเหมือนแม่หนูอย่าลืมสิลูกเพราะเงินแม่ค้าอย่างแม่หรือเปล่าที่ทำให้ลูกเรียนจบปริญญาได้และยังช่วยให้ลูกมีชีวิตดีๆแบบนี้ไม่ว่าอาชีพไหนแม่ว่ามันก็ดีหมดแหละขอแค่เป็นอาชีพที่สุจริตก็พอก็ได้ก็ได้หนูจะลองดูข้าวหมูทอดจากข้าวหมูทอดมีข้าวหมูทอดกระเทียมตับทอดกระเทียมก็มีนะจ๊ะมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านแถมให้ด้วยนะจ๊ะเร่เข้ามาจ้ะเร่เข้ามา จะว่าไปอาชีพแม่ค้าเนี่ยมันก็สนุกไปอีกแบบนะสามารถสร้างรายได้ให้เราทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตช่วงตกงานไปได้ไม่รู้ว่าทำไมตอนนั้นเราถึงรังเกียจอาชีพนี้นะคิดไปแล้วก็รู้สึกเสียใจที่ดูถูกแม่ตัวเองต่างๆนานาแม่จ๋าว่าไงลูกหนูขอโทษนะจ๊ะที่เคยรังเกียจที่มีแม่เป็นแม่ค้าไม่เป็นไรลูกแม่ไม่เคยโกรธลูกเลยเพราะแม่เชื่อว่าสักวันหนึ่งลูกจะเข้าใจ